ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม FC ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะ ลูกค้ามาสั่งบักขามเทศเนี่ยค่ะ แม่ค้าเข้าสวนสองเจ้าสามเจ้า ขายให้ท่านผู้ชมนำ แต่ว่าไฮไลท์มื้อนี้ก็คือเบิ่งหัวคุณยายล่ะค่ะ เก็บจนหัวหยองหัวหยุ่ง ต้นบักขามเทศมันเตี้ยเกินไปนะคะเนาะ ต้นบักขามเทศมันเตี้ยเกินไป มันมาของผมเฮา ดอกเต็มหัวเลย <laughs> มื้อนี้เก็บเมิดมื้อยายลำดวน มื้อแลงว่ามันสินอนคักอยู่ติ เอ้ย หลอดไปหลอดมาต้นมันเตี้ยเนาะค่ะเนาะ ต้นมันเตี้ยกะบ่เป็นหยังนี่แหละ เขาเคยว่าของแท้ ของแท้ คุณยายถาพาลุยสวนของแท้เลย ไม่กลัวอะไร ลุยสมชื่อ ลุยบ่ลุยก็เบิ่งแต่หัวโลดค่ะ ลอด เห็นบ่ค่ะ มันสิย่างไปมันก็ต้องลอดเด้อค่ะ ลอดหาเก็บแหม ลอดหาเก็บแหมแล้วเบิ่ง
เด้อ มาหลาย เบิดแล้วล่ะ เศร้าแล้ว
<laughs> เก็บเมิดมื้อเมิดเว็น นี่แหละ ตำจังซี่แหละค่ะ ชนจังซี่ มันก็ติดหัวติดหาง เดี๋ยวไปหาพาไปหาตาอ้วนก่อน
เบิดมื้ออีหลี
ตาอ้วนเห็นหัวข่อยซ้ำบ่บู
คุณยายสมชื่อครับคุณยายพาลุยสวนนี่สมชื่อครับเลยมื้อนี้
ตาอ้วน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอตาอ้วนคือเก่า ว่าไปไสอยู่ในป่ากับเทศนี่ละ ไอ้ตาอ้วน
ดอกมะขามเทศเกิดหลายเกินว่าหัวยายเต็มไปหมด
สมชื่อครับ คุณยายถาเขาลุยสวนนะครับ เต็มหัวคือกันเนี่ย คนลุย
เอาแต่บ่เสียไทยเบิ่งเนี่ย เอาจับ ไทยหัวคุณยาย
เบิ่งครับ เยี่ยม เบิ่ง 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 มันแดด เออ นี่ เยี่ยม เบิ่งครับ
เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะ
สมชื่อว่าพาลุยสวนนี่หลี คุณยาย มื้อนี้ลุยเต็มที่ บ่ต้องห่วงหรอกครับ ลุยบ่ลุย
บ่ต้องห่วงหรอกนะ เอา ชัดเจน
เต็มแล้ว เต็มแล้ว ชัดเจน ชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
เออ
อันนี้
สุดยอด
ตาอ้วน ย้อนตาอ้วนเฮ็ดต้นบักขามเทศเตี้ย
มันเตี้ยมันก็ดีจังซี่ล่ะ เออ
คุณยายลอดไปลอดมา ลอดไปลอดมา ผมยาว ก็มีตั้งแต่อัน
ลุย มื้อนี้มันลุยสวนครับ
เออ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เขาเฮ็ดชาวสวน ถูกต้อง สวนบักขามเทศ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ให้ท่านผู้ชมดูว่า คุณยายถาพาลุยสวนจริงบ่นี่ ลุยคักอีหลี
ลุยตัวดอกเต็มหัวเลยเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ตาอ้วนอีก วันนี้เป็นยังไง จะหมดหรือยัง เก็บถึงเดือนไหน
ไม่ มีนาก็ยังเก็บได้อยู่ครับ สิ้นมีนาก็มีเก็บคือเก่าเด้นี่ นอกจากสิเก็บบ่เก็บ มันยังหลายอยู่ นี่แหละครับ นี่รุ่นนี้แหละนี่ นี่ก็รุ่นนี้เลย นี่ นี่
เออ มันมีอยู่หลาย รุ่นอ่อนๆ นี่เนาะ
มันออกมาใหม่ มันออก
ออกมาใหม่เรื่อยๆ แล้วเบิ่งแต่พ่อเราสิการันตีตัว มื้อใดก็มีแต่คนมาคุ้ม
แต่ว่ามันดกก็
เก็บให้แน่ เก็บให้แน่
มันเป็นหลายรุ่น มันเป็นที่เดียว
ติ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย เก็บตัวหมู่สุกออก หมู่ใหม่เป็นขึ้นมาเรื่อยไปเรื่อย มันก็ซ่อนไว้ ซ่อนไว้นะ ก็สิว่าน่ะเก็บนาน
เนี่ยเก็บนาน
เก็บนะครับ แน่นอน ฮอดเดือนมีนาแน่นอน
เดี๋ยวเบิ่ง เตี้ย เตี้ยคัก ผมตาอ้วนเราบ่หลาย มันเลยบ่มีดอกหลาย แล้วเบิ่งแน่เตี้ยคัก เจ้าว่าอันคานมันแหม แล้วเบิ่ง
เตี้ย
คานไปเลย
หลายปีเห็นแต่เตี้ยลง
หลาย
ครับเตี้ยนี่
ผู้ลางคนว่าพันธุ์เตี้ย ซื้อแน่พันธุ์เตี้ย
บ่ครับ ของผมบ่เตี้ย แต่ว่าผมเห็นมันเตี้ย
<laughs> ตาอ้วนเฮ็ดให้เตี้ย
เฮ็ดให้มันเตี้ย ผมว่าให้มันสูง มันต้านลมบ่เอา เฮ็ดให้มันเตี้ย
เออเบิ่ง
เก็บก็ลูกค้า ขอตัวก่อนเนาะครับ เก็บลูกค้าก่อน เก็บลูกค้า
เอา ตาอ้วนว่าขอเวลาไปเก็บให้ลูกค้าก่อน ลูกค้า
ครับ ลูกค้านั่งรอแล้ว
เออ มาแล้ว มานั่งรอแล้ว
เก็บบ่ทันลูกค้าเลยดิ
เบิ่งเตี้ยกะเตี้ยเลย เบิ่งฉันกะสิคานไปตัวนี้
ขนาดเตี้ยอยู่แล้ว
ขนาดเตี้ยยังได้หมอบได้คาน เบิ่งดอกไม้เต็มหัวเลย ลุยสวนจริงๆ เลย แล้วเบิ่งดอกยังเต็มเลยค่ะเด้อ ท่านผู้ชมหรือว่าเอฟซีที่ติดตามคุณยายนี่ นานๆ ไปเลย เก็บนานไปเลย ถ้าเบิ่งสิฮอดเดือนใด ตาอ้วนสิการันตีได้ คุณยายลำดวน ทักทายหน่อย
จ้า สวัสดีจ้า
เป็นไดมื้อนี่คือเป็นแต่เมียแท้
เมียตัว
<laughs> แม่ค้า แม่ค้ามาคุ้มติ
แม่ค้ามาคุ้มคักโพด โอ้ย บ่ไหวเลยมื้อนี้ ออเดอร์หลาย
เออ มาสองเจ้าสามเจ้า
บ่ไหว
อีกเจ้าสุดท้ายนี่ก็สิเก็บให้แล้วก็สิพักผ่อน มื้อนี้สิแล้วมื้อนี้แล้วมันสิค่ำสิมืดแล้ว เลิกโรงเรียนมากะ มาลุยสวนนี่ละ
เบิดแล้ว
<laughs> นั่นแม่ค้าโทรมาอีกแล้ว แล้วเบิ่ง
พุ้นละวันอาทิตย์พุ้นละ คันบ่ได้ไปไสมาไสสิ
เอาไปว่างหันขายหมดแล้ว โทรมาอีก ก็เลยว่าให้รอ รออีกจักสองมื้อ
เก็บ
สองมื้อนี่ละ สองสามมื้อ
สอง บ่เกินสองมื้อดอก
โอเค ขายดีกว่าทองคำ
ไปเบิดแล้ว
เออ
ขายดีกว่าทองคำเนี่ย
ได้ห้า สิได้ห้า
คือกันนั่นล่ะ
แม่น แบ่งเพิ่นห้า โอเค
จ้า จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคนะคะ คุณยายขอลาไปก่อน ฟังเสียงยายลำดวน อันคุยกันกับลูกค้าโทรมาว่าสิมาเอาอีก หมดซ้ำ บ่ทันแล้ว เออ <laughs> โอเค มื้อนี้พอแค่นี้ก่อน คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีกว่าทองว่ะ
พอดีโจ๊กเขาบอกอันนี้ให้ไปส่งไป